กลับมารับชมครบข่าวเที่ยงกันต่อนะคะในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ไปเปิดทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครเปิดให้บริการวันนี้อย่างเป็นทางการแล้วนะคะและก็จะเป็นการช่วยแก้ปัญหาการจราจรด้านตะวันตกของกรุงเทพมหานครค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดทางพิเศษสายศรีรัตน์วงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครที่บริเวณด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษกำแพงเพชร 2 เขตจตุจักรก่อนที่เวลา 12 นาฬิกาจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการซึ่งโครงการนี้เป็นส่วนต่อขยายทางพิเศษไปยังฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครระยะทางรวม 16.7 กิโลเมตรซึ่งจะลดปัญหาการจราจรที่ติดขัดและลดความแออัดของสังคมเมืองเริ่มต้นจากถนนวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครถนนกาญจนาภิเษกบริเวณใกล้โรงกรองน้ำมหาสวัสดิ์ไปตามแนวเขตทางรถไฟเดิมข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระราม 7 สิ้นสุดโครงการบริเวณย่านบางซื่อใกล้กับสถานีขนส่งหมอชิด 2 เข้าเชื่อมต่อทางพิเศษศรีรัตน์เดิมและลงสู่ระดับดินที่ราชพฤกษ์บางบำรุจรัญสนิทวงศ์พระราม 6 และกำแพงเพชร 2 มีด่านเก็บค่าผ่านทาง 10 ด่านโดยอัตราค่าผ่านทางเป็นระบบเปิดแบบเหมาจ่ายรถยนต์ 4 ล้อ 50 บาทรถยนต์ 6-10 ล้อ 80 บาทและรถยนต์ที่มากกว่า 10 ล้อ 115 บาทคาดว่าเมื่อเปิดให้บริการแล้วจะมีปริมาณการจราจรเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 45,000 เที่ยวต่อวัน ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าต่อไปการจัดการโครงสร้างพื้นฐานเส้นทางคมนาคมต้องเชื่อมโยงกันทั้งทางบกและทางอากาศจากจังหวัดสู่จังหวัดจากภูมิภาคสู่ภูมิภาครวมทั้งเชื่อมไปยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามผลการประชุมอีกหนึ่งเวทีกันบ้างนะคะโดยสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศได้รับทราบแผนปฏิรูปของคณะกรรมาธิการสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ 12 ด้านที่จะดำเนินการในระยะเวลาที่เหลืออยู่ของสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศค่ะ ร้อยเอกธินพันธ์นาคตะประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือสปท.เป็นประธานการประชุมรับทราบแผนปฏิรูปของคณะกรรมาธิการสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ 12 ด้านที่จะดำเนินการในระยะเวลาที่เหลืออยู่ สมาชิกสปท.ส่วนใหญ่ก็ได้อภิปรายท้วงติงการนำเสนอแผนปฏิรูปทั้ง 12 ด้านเห็นว่าการนำเสนอดังกล่าวไม่เกิดประโยชน์ควรมีรายละเอียดที่ชัดเจนประกอบการนำเสนอเพื่อให้สมาชิกได้ร่วมกันคิดร่วมกันทำเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหากเสนอเพียงรายงานไม่มีเอกสารประกอบสมาชิกก็ไม่สามารถเสนอแนะความเห็นที่เป็นประโยชน์ได้โดยสมาชิกสปท.เสนอให้ประธานจัดเวลา 1-2 วันเพื่อให้สมาชิกร่วมกันกำหนดแผนปฏิรูป 12 ด้านดังกล่าวใหม่ขณะที่ประธานสปท.ชี้แจงว่าการนำเสนอแผนปฏิรูปประเทศ 12 ด้านในวันนี้เป็นเพียงการนำเสนอแผนงานจึงยังไม่มีรายละเอียดของรายงานหลังจากนี้จะมีการจัดลำดับและลงรายละเอียดต่อไป
เรื่องต่อไปไปดูการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปีนี้กันบ้างนะคะ
ค่ะ
ซึ่งทางรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็กล่าวย้ำว่าทุกตำแหน่งทำงานเพื่อประชาชนได้ เราไปฟังเสียงท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณกันค่ะ
ถ้าเอาละแล้วทำงานให้กับประชาชนได้แล้วกัน
นักข่าวไม่รู้แต่ประชาชนควรรู้หรือเปล่าครับว่าเป็นใคร
ไม่ควรรู้เดี๋ยวก็รู้พร้อมกันอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องรู้ ไม่มีสิทธิ์ไม่ทางรู้เรา ใช่ไหม เนี่ยป้ายังรู้เลยก็บอกว่าให้รอโปรดเกล้าก่อนที่บอก เนี่ยเห็นไหมผู้เนี่ยบอกเลย ก็รอโปรดเกล้าก่อนสิ
ภายหลังจากการประชุมสภากลาโหมซึ่งมีผู้บัญชาการเหล่าทัพร่วมประชุมทั้งหมดในวันนี้อาจมีการประชุมคณะกรรมการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารชั้นนายพลตามพรบจัดระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมเพื่อพิจารณาบัญชีปรับย้ายนายทหารตามขั้นตอนสำหรับการประชุมสภากลาโหมมีวาระหารือพิจารณาแผนแม่บทไซเบอร์ข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยกำลังสำรองการจัดส่งกำลังทางการแพทย์หรือโรงพยาบาลระดับ2ไปปฏิบัติภารกิจที่ซูดานพร้อมวาระสั่งการในการเพิ่มมาตรการดูแลสถานการณ์ความสงบเรียบร้อยหลังจากเกิดเหตุระเบิดและเพลิงไหม้หลายจุดใน 7 จังหวัดภาคใต้รวมถึงการเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนผู้ที่ประสบภัยพิบัติต่างๆด้วยค่ะ
ช่วงนี้มาดูพิธีมอบรางวัลกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่ทำผลงานดีเด่นในเรื่องของการวิจัยด้วยนะคะโดยกระทรวงกลาโหมจัดพิธีมอบรางวัลให้แก่ข้าราชการและบุคลากรของหน่วยงานในสังกัดที่คิดค้นผลงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนากองทัพค่ะ พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานพิธีมอบรางวัลผลงานนวัตกรรมกระทรวงกลาโหมประจำปี 2559 ที่ได้รับคัดเลือก 12 ผลงานจาก 28 ผลงานที่ส่งเข้าประกวดเมื่อวันที่ 4-5 กรกฎาคมแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ นวัตกรรมด้านหลักการรางวัลชนะเลิศได้แก่การสำรวจแมลงพาหะและสัตว์ต่างโลกของเชื้อก่อโรคไข้ริกเคนเซียในพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารตามแนวชายแดนประเทศไทย ซึ่งก็เป็นการใช้เทคโนโลยีภูมิสารสนเทศร่วมกับข้อมูลภูมิศาสตร์ของพื้นที่สำรวจและผลงานวิจัยที่เป็นแผนที่พื้นที่เสี่ยงต่อโรคที่เข้าใจง่ายและพร้อมใช้งานทันทีและนวัตกรรมด้านยุทโธปกรณ์รางวัลชนะเลิศแบ่งเป็น 5 กลุ่มประกอบด้วยกลุ่มระบบการสื่อสารสารสนเทศและคอมพิวเตอร์กลุ่มช่วยเครื่องช่วยฝึกและการป้องกันกำลังรบกลุ่มสิ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์และบรรเทาสาธารณภัยกลุ่มวิศวกรรมยานรบและอากาศและกลุ่มยุทธภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการรบและการช่วยรบการมอบรางวัลดังกล่าวเพื่อสร้างแรงจูงใจให้แก่ข้าราชการและบุคลากรของหน่วยงานคิดค้นสร้างสรรค์ผลงานวิจัยและนวัตกรรมใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ต่อกองทัพโดยจะมีการคัดเลือกผลงานส่งเข้าประกวดรางวัลนวัตกรรมในระดับชาติต่อไปค่ะ
ถ้าพูดถึงเรื่องเกมบนโทรศัพท์มือถือตอนนี้ที่มาแรงมากๆก็คือเกมโปเกมอนโกนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเกมนี้ค่ะนอกจากจะเป็นที่นิยมแล้ว แต่ว่าก็เป็นเกมที่จะต้องมีการตามล่าจับโปเกมอนในสถานที่ต่างๆ หลายคนติดมากนะคะ ถึงกับว่าขับรถไปเล่นไป ซึ่งการกระทำแบบนี้ก็สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุทางถนนมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันนะคะตำรวจนครบาลจึงได้มีการจัดชุดพิเศษเรียกว่าสายตรวจโปเกมอนจากกองบังคับการตำรวจจราจร ลงพื้นที่สแกนหาผู้ที่ใช้โทรศัพท์มือถือเล่นโปเกมอนขณะที่ขับรถในเส้นทางหลัก 10 เส้นทางด้วยกัน ซึ่งวันนี้ก็จะเริ่มเป็นวันแรกนะคะ เราจะไปสอบถามรายละเอียดของเรื่องนี้จากพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกันค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ค่ะ
ค่ะท่านคะวันนี้จะมีเจ้าหน้าที่เริ่มปฏิบัติการเป็นวันแรกมีรายงานการจับกุมผู้ที่กระทำความผิดบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็วันนี้ก็ผมอยากจะทำความเข้าใจนิดนึง
ค่ะ
ค่ะ
คือหลังจากที่มีคุณพ่อของผู้ปกครองท่านหนึ่งนะฮะ ลูกท่านเรียนหนังสือเก่งทางเหนือน่ะท่านโพสต์ข้อความเข้าไป
ค่ะ
ว่าลูกเสียดายนะลูกเรียนหนังสือก็เก่งเกรดก็ดีแล้วก็ปรากฏว่า ไปเกิดอุบัติเหตุขณะเล่นตามหาโปเกมอนเนี่ย นะเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะในกรุงเทพมหานครเนี่ยโอกาสที่จะเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมาก
ค่ะ
โดยต่อเนื่องก็นั่งคุยกันนะสุดท้ายเนี่ยเราก็มองว่าเราจะทำโครงการเนี่ยเพื่อเป็นมาตรการในการป้องปราม
ค่ะ
ไม่ใช่มาตรการเด็ดขาดอะไรนะฮะเพียงแต่ว่าอยากจะเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์อะ
ค่ะ
เตือน คนที่เล่นเนี่ยนะฮะว่า ถ้าเล่นโดยไม่ระมัดระวัง เล่นโดย ปราศจากความรับผิดชอบ อาจจะเกิดผลกระทบต่อตัวท่านเองเกิดอุบัติเหตุเดินข้ามถนนเนี่ยไปอยู่กลางถนนไปเก็บ
ค่ะ
โปเกมอนกลางถนนเนี่ยโดนรถชน
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดความ สูญเสียต่อชีวิตและร่างกายแต่
ค่ะ
ค่ะ
คนอื่นก็เดือดร้อนด้วยเพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเหล่านี้นะที่ผมอยากจะช่วยกันให้ทางช่อง
ค่ะ
11 ด้วยนะฮะช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าเป็นมาตรการหนึ่ง
ค่ะ
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเราต้องช่วยกัน ป้องกัน ไม่ให้มันมีเหตุเหล่านี้เกิดขึ้น ก็นี้ก็เลยสำรวจตรวจสอบดูว่าเอ๊ะถนนเส้นไหนอย่างไรในเบื้องต้นนะทางกองบังคับการจราจรก็เล็งเห็นว่าถนน10 สาย พอจะทราบใช่ไหมพระราม 1พระราม 4สาทรวิภาพหลสุขุมวิทพญาไทเพชรบุรี
ค่ะ
ค่ะ
นะฮะอังรีดูนังแล้วก็อนุสาวรีย์เนี่ย
ค่ะ
เป็นถนนที่มีโอกาสที่สุ่มเสี่ยงในเรื่องนี้ค่อนข้างจะสูงก็เลยใช้มาตรการเข้มทางกฎหมาย8ข้อนะฮะ
ค่ะ
ใช้โทรศัพท์ขณะเคลื่อนที่ขณะขับรถ
ค่ะ
ขับรถขณะกีดขวางประมาทหวาดเสียว
ค่ะ
หยุดรถกีดขวางอะไรทำนองนี้8 ข้อหาเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเอามาใช้เพื่อป้องปรามป้องกันไม่ให้มีอุบัติเหตุอุบัติภัย เน้นในเรื่องของความสะดวกรวดเร็วปลอดภัยและไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเป็นหลักครับ
ค่ะสำหรับมาตรการที่ท่านบอกว่าเริ่มปฏิบัติการที่บอกว่า10เส้นทางนะคะรวม6มาตรา8ลักษณะเสี่ยงกระทำผิดกฎหมายนะคะแต่ว่าอยากจะสอบถามในเรื่องของมาตรการวันนี้วันแรกนะคะมีการราย
ค่ะ
ครับ
งานการจับกุมผู้กระทำความผิดไปบ้างแล้วหรือยังคะท่านคะ
ยังไม่มีรายงานนะพี่น้องประชาชนคงจะได้รับรู้รับทราบ
ค่ะ
ก็ยังไม่มีรายงานว่า พบว่าพี่น้องประชาชนเล่น โปเกมอนแล้วฝ่าฝืนพระบัญญัติจราจรทางบกนะฮะ
ค่ะอย่างที่ท่านบอกก็คือ
ยัง ไม่มีรายงานครับ
ค่ะโครงการนี้เป็นลักษณะของการป้องปรามให้ช่วยกัน
ใช่
ดูแลสอดส่องในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ในส่วนของการทำงานของเจ้าหน้าที่จะใช้อุปกรณ์อะไรหรือว่าการใช้งานอย่างไรแล้วก็ความแม่นยำถูกต้องมั่นใจได้แค่ไหนในการจับกุมอะค่ะ
ใช่ฮะ ครับ คือเดี๋ยวนี้ สมาร์ทโฟนนะฮะรวมทั้งกล้องติดที่รถติดที่หมวกกันน็อกก็ดีรวมทั้ง
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจของเรามีประสบการณ์
ค่ะ
ค่ะ
ในการที่เราจะ สามารถจะสังเกตหรืออาจจะดูถึงพฤติกรรมของผู้ขับขี่ น้องๆก็เคยเจอไหมถ้าคนเมาบางทีขับก็ส่ายไปส่ายมาหรือคนที่มัวแต่เล่นอยู่นะฮะบาง
ค่ะ
ค่ะ
ครั้งเนี่ยก็จะทำให้เกิดการบังคับรถค่อนข้างจะมีข้อจำกัดอันนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
จะก่อให้เกิด อุบัติเหตุอุบัติภัยเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ไม่มากก็น้อย นั้นก็
ค่ะ
ค่ะ
ฝากช่วยกันประชาสัมพันธ์ในเรื่องนี้ด้วยละกันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เราทำขึ้นมาเพื่
สำหรับกฎ ค่ะ
อประโยชน์พี่น้องประชาชนส่วนรวมนะโดยจริงๆต้องขออภัยด้วยท่านที่เล่นโปเกมอนอยู่เนี่ย
ค่ะ
นะฮะก็บางครั้งท่านอาจจะเอ๊ะฉันจะเล่นของฉันแล้วจะไปหนักโทษนะหนักศีรษะใคร เราก็ไม่เป็นไรฮะเรา
ค่ะ
ประเทศเราก็ทุกคนมีสิทธิเสรีภาพโดยแต่การใช้สิทธินั้นต้องไม่ละเมิดต่อคนอื่น
ค่ะ
แล้ว
ค่ะ
สอบถามท่านนะคะ
ผมห่วงผู้ที่เล่นด้วยครับ
ค่ะค่ะเกี่ยวกับเรื่องมาตรการหรือว่าบทลงโทษค่ะไม่ว่าจะเป็นคนที่เล่นโปเกมอนขณะขับรถก็ดีหรือว่าผู้ที่เดินอยู่บนถนนแต่ว่าไม่เดินบนทางเท้าก็ดีค่ะท่านมีบทลงโทษยัง
ท่าน
ครับ
ไงบ้าง
คือถ้าใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถโดยไม่ใช้อุปกรณ์ ช่วยนะฮะ ก็อัตราโทษก็ปรับตั้งแต่400ถึง 1,000 บาท หรือขับรถกีดขวางทางจราจรก็เช่นกันประมาทหวาดเสียวก็เช่นกัน400ถึง
ค่ะ
1,000 บาท ตอนนี้ในส่วนของคนเดินเนี่ยถ้าเดินไม่เดินบนทางเท้าหรือไหล่ทางเนี่ยนะฮะก็อัตราโทษปรับไม่เกิน200 บาท เป็นแต่เดินแล้วเนี่ยโดยไม่มีเหตุอันสมควรเนี่ยออกไปเดินแล้วกีดขวางจราจรก็ปรับไม่เกิน500
ค่ะ
บาท ไอ้เรื่องค่าปรับค่าอะไรเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเฉยๆหรอก ผมยังบอกวันนี้เมื่อวานนี้มาเช้านี้ก็คุยกับผู้การจราจรซึ่งมีทีมงาน50คนน่ะ50คนดูแล้วอาจจะไม่มากแต่เราต้องการปรามเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็ใช้มาตรการต่อพี่น้องประชาชนด้วยวิจารณญาณและกันเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ไอ้ความผิดเกี่ยวกับการจราจรเนี่ยมันเป็นกฎหมายป้องปรามเราเขาถึงบอกว่ากล่าวตักเตือนก็ยังได้เลยไงเราไม่เน้นในเรื่องของการที่จะลงโทษ
ค่ะ
อย่างเด็ดขาดผมจะลงโทษเด็ดขาดเฉพาะพวกจิตจิตเป็นโจรน่ะที่ทำความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชน
ค่ะค่ะ
โดยสันดานอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเอากฎหมายให้เต็มที่เหมือนใช่ไหมโรงแรมผมก็ดำเนินคดีมาแล้วพนักงานที่มีการโทรมหญิงและตายน่ะโรงรับจำนำร้านทอง
ค่ะ
พวกอย่างเนี้ยเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้กระทำผิดเราก็ต้องเอากฎหมายมาดำเนินการกับพวกนี้อย่างเด็ดขาด
ค่ะ ค่ะช่วงนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะพลตำรวจโท
ค่ะ
ครับผม
สานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ครับ ครับอยากให้คนกรุงเทพปลอดภัยคนกรุงเทพมีความสุขแล้วกันช่วยกันนะครับ
ค่ะ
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 ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะค
ค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ะ ค่ะสวัสดีค่ะก็เป็นนะคะแนวทางในการป้องปรามผู้ที่เล่นเกมโปเกมอนท่านก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นโครงการที่ลักษณะในการป้องปรามนะคะไม่ได้มีการเข้มงวดหรือว่ากวดขันแต่อย่างใดแต่ว่าจะมีการนะคะ สืบ10เส้นทางด้วยกันที่จะมีการจับกุมผู้ที่เล่นเกมโดยที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้บนท้องถนนนะคะก็มี10เส้นทางด้วยกันนะคะรวมไปถึง8มาตรการที่ ไม่ให้เล่นขณะที่ขับรถก็ดีหรือว่าเดินบนถนนแล้วก็ไม่ได้เดินบนทางเท้านะคะเพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าการกระทำทุกอย่างนะคะก็ถ้าต้องใช้รถใช้ถนนนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังที่สำคัญก็ต้องรักษากฎจราจรด้วยนะคะใครที่อยากจะเล่นเกมก็ต้องรักษาระเบียบวินัยการจราจรที่สำคัญป้องกันการละสายตาจากถนนก็ควรจะใช้อุปกรณ์เสริมด้วยเพื่อที่ลดอุบัติเหตุแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็นึกถึงคุณพ่อคุณแม่ให้มากๆนะคะน้องๆที่เล่นเกมก็อย่าเพิ่งเล่นในขณะนี้เพราะว่าท่านตำรวจก็ได้บอกไปนะคะว่าก็มีน้องบางคนถูกล่อลวงแล้วก็บางคนก็ได้รับอุบัติเหตุด้วยก็ต้องระวังในเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะมาติดตามอีกหนึ่งประเด็นกันบ้างนะคะที่เป็นกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนค่ะโดยมิวเซียมสยามหวังกระตุ้นคนไทยสร้างนิสัยการเรียนรู้ผ่านพิพิธภัณฑ์3โครงการเทศกาลเคลื่อนที่ให้เกิดเป็นสื่อการเรียนรู้ในการกระจายองค์ความรู้สู่สังคมในวงกว้างมีความทันสมัยและก็เข้าใจง่ายภายใต้แนวคิดค่ะให้ทุกการเรียนรู้สนุกกว่าที่คิดติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
เมื่อพูดถึงพิพิธภัณฑ์ หลายคนอาจนึกถึงภาพของความน่าเบื่อ ที่มีแต่ของเก่าตั้งเรียงรายอยู่ในห้องแสงไฟสลัวเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว พิพิธภัณฑ์คือสถานที่รวบรวมความรู้เข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนยุคก่อน ซึ่งอาจบอกเล่าผ่านโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ ในแง่พัฒนาการทางเทคโนโลยี เพื่อเปลี่ยนภาพลักษณ์พิพิธภัณฑ์ มิวเซียมสยามได้ก่อตั้งขึ้นภายใต้หน่วยงานสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติ เพื่อเน้นการสร้างประสบการณ์สดใหม่ในการชมพิพิธภัณฑ์ ผ่านเทคโนโลยีสมัยใหม่และกิจกรรมสร้างสรรค์ทำให้การเรียนรู้ประวัติศาสตร์และเรื่องราวต่างๆ เป็นได้อย่างสนุกสนานยิ่งขึ้น ล่าสุดมิวเซียมสยามมีโครงการนิทรรศการเคลื่อนที่ 3 โครงการ ได้แก่โครงการมิวเซียมติดล้อ มิวคาราวาน และมิวเซียมสยามมินิ นางซองทิพย์เสริมสวัสดิ์ศรีผู้อำนวยการฝ่ายมิวเซียมสยามกล่าวว่า ในระหว่างนี้มิวเซียมสยามกำลังปิดปรับปรุงบางส่วน จึงอยากทำอะไรที่เกิดประโยชน์ โดยการนำมิวเซียมออกไปจัดแสดงข้างนอก เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น โดยจะจัดแสดงทั้งในห้างสรรพสินค้า และสถานศึกษาควบคู่กันไป
เราน่าจะทำอะไรที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้น ในเมื่อเรามีความรู้ต่างๆที่เยอะแยะพอสมควร แล้วก็เรามีนิทรรศการหมุนเวียนที่เคยทำเยอะมาก เราก็เลยรื้อโปรเจกต์เหล่านั้นกลับขึ้นมาอีกว่านิทรรศการไหนที่คนนิยมแล้วคนให้ความสนใจเยอะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากมากเกินไป ก็เลยคิดว่าจะทำนิทรรศการตัวนั้นออกมาขนาดย่อ แล้วเดินสายไปทั่วประเทศไทย ก็เลยเกิดเป็นมินิมิวเซียมสยามหรือมิวเซียมสยามมินิค่ะ
มิวเซียมสยามมินิ ปัจจุบันกำลังเปิดแสดงที่ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ แบ่งเป็น 3 โซนได้แก่ โซนที่ 1 กินของเน่า เป็นการเล่าเรื่องราวแบบมีกลิ่น ตีแผ่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทย ในการถนอมอาหารเมื่อครั้งที่ยังไม่มีตู้เย็นประจำบ้าน โซนที่ 2 คำไทยใครทำ เป็นการนำเสนอความหลากหลายทางวัฒนธรรมผ่านภาษาไทย บนลายเสื้อยืด เพื่อสะท้อนว่าแท้จริงแล้วคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน หลายคำอาจเป็นคำที่ยืมมาจากภาษาอื่น เช่นคำว่าดารา มาจากคำว่าตารา ภาษาอินเดีย ซึ่งแปลว่าดวงดาวเป็นต้น โซนสุดท้ายคือโซนสืบจากส้วม เป็นการรวบรวมวัฒนธรรมการปลดทุกข์ของคนไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน
คำพูดที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันเป็นมาอย่างไร เป็นคำไทยจริงหรือเปล่า หรือว่าเรื่องของการรับประทานอาหารที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้วิธีการถนอมอาหารต่างๆ มันเป็นมาอย่างไร หรือว่าเรื่องของการขับถ่าย ประวัติวิวัฒนาการมันคืออะไร แล้วเหล่านี้จะเป็นความรู้ที่เขาเรียกว่าประดับสมอง เพิ่มเติมไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากมาได้ความรู้ได้ความเพลิดเพลินแล้วยังได้ความสนุกสนานของรูปแบบนิทรรศการที่เรียกว่า Discovery Museum ก็อยากฝากเอาไว้ค่ะ
หลายคนอาจเคยมีภาพจำพิพิธภัณฑ์แบบเดิมๆอยู่ หรือไม่สะดวกในการเดินทางไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ แต่ปัจจุบันมีมิวเซียมเคลื่อนที่ เพื่อให้ผู้คนได้เข้าถึงมากขึ้น ถือเป็นโอกาสในการกระตุ้นความรู้ใหม่ๆ ผ่านการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ที่นำเสนออย่างไม่น่าเบื่ออีกด้วย